การออกแบบโลโก้มงคลตามหลักฮวงจุ้ย เราก็จะมาสังเกตด้วยการใช้ทักษะทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศาสตร์ทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยที่สังเกตจากธรรมชาติและพลังจักรวาล ซึ่ง จะเน้นเรื่องความสมดุลกลมกลืนนะครับ พลังหยินหยางภายในโลโก้ เพื่อกระตุ้นให้เกิดกระแสชี่มงคลที่ดีนะครับ ส่วนศิลป์ศาสตร์ทางศิลป์นะครับ คือองค์ประกอบรูปทรงสีสันความสมดุล การสื่อสารนะครับของตัวโลโก้นั้น เป็นอย่างไรต่อกลุ่มเป้าหมายนะครับ การที่ออกแบบโลโก้ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเราจะใช้หลักเบญจธาตุ เป็นตัวหลักนะครับ เบญจธาตุนั้นก็คือ ธาตุที่เราสังเกตได้ภายในโลกนี้นะครับ ว่ามีธาตุอะไรบ้างนะครับ ได้แก่ธาตุดิน ธาตุทองธาตุน้ำธาตุไม้ธาตุไฟนะครับ เป็นความสัมพันธ์ของธรรมชาติและพลังจักรวาลนะครับ เพื่อส่งผลให้ตัวโลโก้นี้มี กระแสชี่ที่ดีนะครับ ในการกระตุ้น ให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่า รูปทรง สีสัน ของตัวโลโก้นั้น แบบไหนที่เป็นมงคลหรือแบบไหนที่เป็นอัปมงคลนะครับ อาจารย์ยกเคสตัวอย่างให้ดูนะครับ นี้เป็นตัวอย่างนะครับของ รูปทรงโลโก้ ที่มีลักษณะ อัปมงคลนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ย เราดูอย่างไรนะครับ รูปทรงนี้ครับมีรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ บ่งบอกถึง ธาตุไฟนะครับ สามเหลี่ยม และข้างในเป็นรูปทรงวงกลม บ่งบอกถึงธาตุทองนะครับ โดยรูปทรงทั้งสองธาตุนี้นะครับ เป็นธาตุพิฆาตกันนะครับ เดี๋ยวจะขยับ ทำให้เกิด การพิฆาตด้วยรูปทรงของธาตุทั้งสองธาตุนะครับ เพราะอะไร ธาตุไม้นะครับ ไป พิฆาตไฟก็คือไม้ไปหล่อหลอม ธาตุไฟไปหล่อหลอมธาตุทองนะครับไปพิฆาตธาตุทอง ไม้หลอมทองทำให้ทองหมดอำนาจนะครับด้วยรูปทรงสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ในทางตามหลักฮวงจุ้ยนะครับก็จะบ่งบอกว่าเป็นเครื่องหมายที่เกิดการปะทะกัน ไฟไปหล่อหลอมทองนะครับเป็นธาตุพิฆาตตามหลักเบญจธาตุ5ธาตุตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับถ้าท่านใดชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ